รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำและการจัดเก็บขยะในพื้นที่ หนุ่มแรงงานชาวพม่าก่อเหตุลักทรัพย์พลเมืองดีรวบตัวไว้ได้ทัน อำเภอแม่สอดจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนประจำเดือนพฤษภาคม เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมการแก้ไขปัญหาน้ำและการจัดเก็บขยะในพื้นที่ค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด จัดประชุมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาล ประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน หัวหน้ากองงาน พนักงานเทศบาลนครแม่สอด เรื่องปัญหาการจัดเก็บขยะในพื้นที่ และการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ รองรับการย่างเข้าสู่ฤดูฝนโดยนายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้ซักถามปัญหาการจัดเก็บขยะจากประธานชุมชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชน โดยแต่ละชุมชนได้ชี้แจงปัญหาอาทิ การจัดเก็บขยะไม่เป็นเวลา มีปัญหาขยะตกค้าง รถขยะไม่เพียงพอต่อการจัดเก็บ ซึ่งคณะผู้บริหารได้เสนอให้มีการจัดซื้อรถขยะมาเพิ่ม ให้เพียงพอต่อการจัดเก็บปริมาณขยะในพื้นที่ วาระสอง การแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำก่อนย่างเข้าสู่ฤดูฝนที่จะมาถึง โดยมีนายสุนทรสันธิสิริประธานคณะกรรมการชุมชน ยี่สิบ ชุมชน ทำการชี้แจงว่าทางตนได้ร่วมกับประธานชุมชนทั้ง ยี่สิบ ชุมชน และเจ้าหน้าที่เรือนจำอำเภอแม่สอดออกทำการขุดลอกตัดทางหญ้าต้นไม้ที่กีดขวางเส้นทางน้ำและวัชพืชในคูคลองเพื่อป้องกันการกีดขวางเส้นทางน้ำและเกิดน้ำท่วมขังในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐและเอกชนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ที่ห้องประชุมวงธนสารสินที่ว่าการอำเภอแม่สอด อำเภอแม่สอดจัดการประชุมหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานในที่ประชุม และมีหัวหน้าส่วนราชการ ตัวแทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดเข้าร่วมประชุมครั้งนี้กว่า หกสิบ คน โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย การแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอล แม่สอดเฟรนชิพลีกโดยนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอด และว่าที่ร้อยโทณัฐนนท์รัตนวิชัย ผู้ช่วยผู้อำนวยการแทน ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เขตตาก เข้าร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีก ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เทศบาลนครแม่สอด การรับรองการประชุมครั้งที่ผ่านมาการเชิญชวนสมทบกองทุนช่วยเหลือชาวนา การขอความอนุเคราะห์ความสะดวกในการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขโครงการจัดหาอาวุธปืนเพื่อเป็นสวัสดิการแก่ข้าราชการกรมการปกครอง เรื่องการสั่งจองพระพุทธลีลารอยพระพุทธบาทสระบุรี เรื่องการแอบอ้างการจัดทำบัตรประจำตัวคนไทยพลัดถิ่น เรื่องระเบียบสำนักงานทะเบียนกลางว่าด้วยการจัดทำทะเบียนราษฎร์เรื่องโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ โรงเรียนมาลีอุปถัมภ์ บ้านสามหมื่นทุ่ง หมู่ที่สี่ ตำบลพะวอ อำเภอแม่สอด เรื่องโครงการปรับปรุงขยายท่าอากาศยานแม่สอด เรื่องการสนับสนุนกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยร่วมกันแต่งกายชุดขาวหรือชุดปฏิบัติธรรมโดยพร้อมเพรียงกัน และร่วมรณรงค์ในการลดละเลิกอบายมุข หนุ่มแรงงานชาวพม่าก่อเหตุลักทรัพย์ชาวบ้าน แต่พลเมืองดีรวบตัวไว้ได้ทัน ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีค่ะ นายกิติทัศน์กุลเกลียวอายุ สิบเก้า ปี พร้อมชาวบ้านพลเมืองดี ช่วยกันรวบตัวหนุ่มแรงงานต่างด้าวไม่ทราบชื่อรายหนึ่ง หลังทำการก่อเหตุลักขโมยข้าวของบริเวณถนนอินทรคีรี ตั้งแต่เยื้องหน้าสถานีตำรวจภูธรแม่สอด จนถึงบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น หน้าสำนักงานไปรษณีย์อำเภอแม่สอด นายกิติชัยผู้เสียหายกล่าวให้ข้อมูลว่าตนได้จอดรถจักรยานเสือภูเขาไว้ที่หน้าร้านกิติการไฟฟ้า ก่อนที่จะเดินเข้าไปในร้าน โดยลืมล็อกกุญแจไว้ พอช่วงเย็นหลังเลิกงานจะเดินทางกลับบ้าน ปรากฏว่ารถจักรยานของตนได้หายไป จึงได้ทำการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดภายในร้าน จึงทราบว่าได้มีแรงงานต่างด้าวคนดังกล่าว ก่อเหตุลักรถจักรยานสองล้อของตนไป ส่วนหัวขโมยแรงงานต่างด้าวหลังก่อเหตุได้ย่ามใจกลับมาวนเวียนลักขโมยสิ่งของบริเวณดังกล่าวอีกหลายต่อหลายครั้งจนมาถึงวันนี้กำลังจะก่อเหตุลักทรัพย์ ได้มีพลเมืองดีเห็นเสียก่อน จึงช่วยกันรวบตัวไว้ได้ทัน และแจ้งความให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมารับตัวไปทำการสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายบ้านเมืองต่อไป
ลายดอกอะนะ
วันนี้ไปขโมยของร้านก่อสร้าง ผมตามไปเลย
เนี่ยดูทานมันเดิน
ขาเขือทรงผมตั้งเป๋อยู่เงี้ย ถ้าไม่เถียงว่าไม่ใช่นี่เป็นไปไม่ได้มาดูมันเลย
ใช่แหละหนูเห็นมันบ่อยมากเลย
เนี่ยคนตรงข้ามก็มาโบก
มันหลงนี่เห็นไหม
อันนี้เขาวิ่งมาบอก
จ้ะ ลุงตรงข้ามเนี่ยแกจะนั่งอยู่อย่างเงี้ย วิ่งไงไปวิ่งตามแล้ว
กลุ่มแรงงานข้ามชาติในพื้นที่อำเภอแม่สอด ร่วมเดินรณรงค์เรียกร้องสิทธิเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติค่ะ แรงงานข้ามชาติในพื้นที่อำเภอแม่สอด เครือข่ายแรงงานข้ามชาติ ตลอดจนกลุ่มแรงงานข้ามชาติชาวพม่าจำนวน สองร้อย คน ร่วมจัดกิจกรรมเดินรณรงค์เรียกร้อง เรื่องการคุ้มครองสิทธิแรงงานข้ามชาติในอำเภอแม่สอด เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติสำหรับข้อเรียกร้องดังกล่าว มีหลายประเด็นที่ต้องการดำเนินการ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ทั้งเรื่องสิทธิแรงงานที่ควรจะได้รับค่าแรง สามร้อย บาท การประกันสังคมที่มีอัตราสูงเกินไป โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุ เจ็ด ขวบ ไม่เกิน สิบห้า ปี เนื่องจากกลุ่มนี้อยู่ในวัยเรียนไม่มีรายได้ การประกันสุขภาพที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งจะต้องมีการเสนอเรื่องดังกล่าวไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ฝากถึงกระทรวงแรงงาน เพื่อความเป็นธรรมในสังคม ซึ่งแรงงานข้ามชาติถือเป็นแรงงานที่สำคัญที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจและการพัฒนาพื้นที่อำเภอแม่สอดและประเทศ หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်းမလေးရာတန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်းမလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်းမလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီးလေးဖွင့်မအောင်။
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอน นายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้ ภาษาพม่าคำตอบ สำหรับผู้ชาย ใช้คำว่าตะบิดอ ตะบิดอ ตะบิดอแปลว่าข้าพเจ้า ถ้าแปลเป็น ถ้าแปลจากภาษาพม่าโดยตรงเป็นภาษาไทยก็แปลว่า ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ ลูกศิษย์แปลว่าตะบิดอ တပည့်တော်แปลว่ารู้สึก ไม่ต้องใส่คำว่าดอก็ได้ คำว่าတပည့်คำว่าတပည့်เฉยๆก็เป็น แปลว่า รู้สึก ลูกศิษย์ลูกศิษย์ ที่นี่เราเรียนคำว่า ขอบคุณ หรือขอบใจ ขอบคุณ ขอบใจ ภาษาพม่าว่า ကျေးဇူးတင်ပါတယ် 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 หรือ ကျေးဇူးပဲ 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 แปลว่าขอบคุณหรือว่าขอบใจ ถ้าเราอยากจะ พูดแบบพูดจาสุภาพก็ ကျေးဇူးပဲ หนอ ทีนี้ใส่คำว่าหนอเหมือนกับภาษาพม่าเหมือนกันภาษาภาษาไทย ကျေးဇူးပဲနော် หรือကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကျေးဇူးတင်ပါတယ် แปลว่าขอบคุณขอบคุณ หรือขอบใจขอบใจก็ได้ ทีนี้ อยากจะบอกอาตมาอยากจะบอก พิเศษ ว่าสำหรับคนไทย คนไทยที่ไปช่วยเหลือนากิฟ เมื่อสองปีที่แล้ว พายุนากิฟเข้าประเทศพม่า คนไทยไปช่วยเหลือเยอะไม่ว่าจะเป็น คารวะหรือพระ ก็ไปช่วยเหลืออยู่ ก็คนพม่าก็ บอกคนไทยว่าบอกคนไทยทั่วประเทศเลยว่า ကျေးဇူးတင်ပါတယ် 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 แล้ว คำว่าขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคน ภาษาพม่าว่า အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် အားလုံးကိုนี้แปลว่าทั้งหมด အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်
တဲ့ချစ်တဲ့ချစ်တဲ့ပြောလိုက်ပြစေကွာ လေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာ လွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြဲတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင် နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ် ချင်နေပြီးရင် နေတို တွေ့ချင်တယ်။
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง การชี้แจงประชาสัมพันธ์และทำความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบัน ตามรัฐธรรมนูญการปกครองของราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หนึ่ง และมาตรา สอง ประชาชนและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆในพื้นที่ ให้ระมัดระวังในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกทางการเมือง อันอาจเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐภายในราชอาณาจักร ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ โดยขอให้ตระหนักถึงวิกฤตของชาติที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถึงแม้ความคิดเห็นอาจจะแตกต่างกัน แต่ต้องไม่แตกแยก ในส่วนของข้าราชการนั้น ให้หัวหน้าส่วนราชการทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และขอความร่วมมือวางตัวให้เหมาะสม เป็นกลาง ยึดถือความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ เพื่อสร้างสังคมให้เกิดรอยยิ้ม มีความรัก ความสามัคคี ประชาชนอยู่ดีมีสุข ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ขอเชิญร่วมชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ว่าการอำเภอแม่สอด ร่วมกับธนาคารออมสินสาขาแม่สอด เป็นเจ้าภาพร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลแม่สอดเฟรนชิพลีกครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดโดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา และได้ทำการแบ่งสายการแข่งขันได้แก่ สาย เอ หนึ่ง ทีมปกครองหน่วยงานอำเภอแม่สอด สาย เอ สอง สมาคมครูแม่สอด สาย เอ สาม ตชด.แม่สอด สาย เอ สี่ ชมรมพ่อค้าแม่สอด และสาย บี หนึ่ง ธนาคารออมสินสาขาแม่สอด สาย บี สอง สมาคมฟุตบอลแม่สอด สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สาย บี สาม ชกรสี่ สาย บี สี่ แขวงการทางแม่สอด จึงขอเชิญประชาชนทั่วไปที่มีความสนใจ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรเทศบาลนครแม่สอดประกาศสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดตาก เรื่องแจ้งย้ายสถานที่ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ ห้า อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก โดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดทำการย้ายสถานที่ให้บริการจากเทศบาลนครแม่สอด เป็นที่ศาลาวัดชุมพลคีรี โดยมีกำหนดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยเจ้าหน้าที่จะทำการลงพื้นที่เพื่อให้บริการในวันอังคารที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป จึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์แก่ผู้ที่ต้องการมาติดต่อกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก ให้ได้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศ กศน.จังหวัดตาก ด้วยสำนักงาน กศน.จังหวัดตาก จะดำเนินการสรรหาและเลือกสรรพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาจำนวนหนึ่งอัตรา ปฏิบัติงาน ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดตาก ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประเภทพื้นที่ สสช.จำนวนหนึ่งอัตรา ปฏิบัติงาน ณ สสช.พื้นที่ กศน.อำเภออุ้มผาง และครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประเภทพื้นที่ปกติจำนวนหนึ่งอัตรา ปฏิบัติงาน ณ กศน.อำเภอแม่สอด โดยกำหนดการรับสมัครระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึง แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ จึงขอประชาสัมพันธ์โดยทั่วกัน และสามารถดาวน์โหลดประกาศและใบสมัครได้ที่หน้าเว็บไซต์สำนักงาน กศน.จังหวัดตาก มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีจังหวัดตาก เปิดรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทจำนวน สาม หลักสูตรประกอบด้วย ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา สาขาวิชาหลักสูตรการสอน รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการจัดการภาครัฐ บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต เอ็ม บี เอ สาขาวิชาการพัฒนา ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์รับสมัครนักศึกษา จังหวัดตาก โทร ศูนย์ แปด สอง แปด แปด หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง หก หก แปด เก้า กำหนดปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา